ตอนเปิดสองสี่เก้าหนึ่งตอนนี้ยายเจ็ดสิบห้าปีแล้ว พี่สาวอีกสองคนก็เพิ่งจะหยุดเพราะว่าเดินไม่ไหว
โอ้อร่อยอ่ะ
อร่อยของยายอะ
อืม
ไอ้ที่ทำเครื่องหมายไว้นี่คือหนังนะคะ
โอเคค่ะแล้วไม่ทำเพิ่มแล้วเหรอ
หมดแค่ไหนหยุดเลยลูก ถ้าวันปกติทำแค่ร้อยไม้คือหยุดเลย แต่วันเสาร์อาทิตย์สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
ครับผม
สามร้อยอยู่ตามที่กำลัง คือไม่ไหวก็หยุด
อ่าทำเรื่อยๆใช่ไหมครับ
เออ มันใส่ไก่ดึกค่ะ
ครับผม
หนังจบก็หยุดพอดีหนังยี่สิบ
ทำไมทำไมต้องใส่ไม้ทีละถุงด้วยอ่ะใส่ทีเดียวไม่ได้เหรอ
ใส่ถุง
ไม่มันจะติดกันมันไม่น่าทาน
อ๋อ
อ๋อ
ทำมาตั้งนานแล้วเมื่อก่อนแม่ไม่มีถุงพลาสติก ใช้ใบตองนะลูก
ใบตองห่อทีละ
ใบตองห่อทีละ
ใบ
หนูตอนแรกหนูสงสัยไงหนูสงสัยจริงๆนะแบบทำไมต้องใส่ทีละไม้
ทีละ
อืม
หนูก็แบบว่ามันเปลืองถุงไง
ก็ ไม่เป็นไรหมายถึงว่ามันน่าทานไง
โอ้
ครับผม
ถ้าใส่ใบตองมันจะแห้งมันจะนุ่ม ใบตองคนโบราณนะเขาใช้ใบตองเนาะ
ครับผม
สมัยแม่ใช้ใบตอง สมัยเราใช้ถุงพลาสติก ขนาดถุงเก่ายังไม่เอามาใช้เลยนะลูก
ค่ะ
ที่ใส่แล้วมันเป็นน้ำเนี่ย
มัน
ยังทิ้งเลย
มันเป็นไอน้ำขึ้นมา
อ่าเป็นไอน้ำกลัว คนทานไม่อร่อย กลัวมันเยอะเยอะ
นอนสุกแล้วเหรอ
ว้าวน่าทาน
ไก่ย่างข้าวเบือนี่ไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่าย ๆ นะลูก มันเป็นอาหารที่ละเอียดอ่อน
ใช้เวลา
ใช้เวลาค่ะ ไหนจะกวนพริก ไหนจะทำไก่
ครับ
ไหนจะหมักหมักก่อนแล้วค่อยมาทำมันมันเป็นงานละเอียดอ่อน แต่เวลาคนทานทานแป๊บเดียวนะ
ครับ
อร่อยคนละไม้สองไม้
อร่อยหนูก็เพิ่งเคยกินนี่แหละแฟนพากิน
เหรอแฟนคนที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะที่ที่บ้านหนูไม่มี
ครับผม แต่ไม่ค่อยได้
มาทาน
ไม่ค่อยได้ผ่าน
แล้วหนูเป็นคนที่ไหนนะสุภาพสตรีอะ
หนองไผ่ค่ะ
อ๋อคนเพชรเหรอ
หนองไผ่ไม่มีไงไม่มีเลย
บ้านบ้านเรานี่แหละเพชรบูรณ์แต่น้องเขาจะอยู่โซนใต้ทางหนองไผ่ครับ
อ๋อหนองไผ่ขนาดคนหนองไผ่นาเกลียงอะเขาบอกยายหนูยังไม่เคยทานเลย มาเอาสูตรได้ไหมได้เลยมาเลย
โอ้คุณยายให้สูตรด้วย
มาเลยค่ะ
อุ้ยทำไมไม่เก็บไว้อ่ะ
เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ
โอ้
หลานก็ทำงานกันหมดแล้วทีนี้หลานจะมาพรุ่งเนี้ย
ยาย อ๋อ
พรุ่งนี้เขาจะมาเอาไปโคราช
ครับดีกว่าสูตรมันหายไปนะคุณ
อุ้ย
ค่ะ
ยาย
หลานเลนเลนลูกของหลาน
เอาไปขายสายยาว
หนูไปขายสายยาวได้สบายนะเขารู้จักไก่ย่างข้าวเบือคุณย่าสะอิ่งเขารู้จักนะชื่อเสียงโด่งดังคุณย่าสะอิ่ง
อ๋อชื่อคุณยายสัก
อันนี้มันกินดิบๆได้ไหมอ่ะไอไอนั้นอะอันน่ะอันเนี้ยอันอันเนี้ยอันเนี้ย
ข้าวเบื่อ
ไม่ได้ค่ะมันจะตด
เหรอ
คือ <laughs> มันไม่สุกดีเนาะ
อ๋อครับ
ทานแล้วแก๊สมันจะออก
ครับผม
แต่จะทานก็ทานได้แต่มันอยู่ที่เราเนาะ
ครับ
มันอย่างว่าน่ะ มันไม่นุ่มนวล
ก็ต้องรอให้สุกก่อน
เราต้องเอาไปหมก หมกใบตองลูก ทานได้เลย เอาไปทอดกับหมูก็ได้
อืม เฮ้ยข้าวขาหมู
หมูสามชั้นนะอร่อย
เฮ้ย
เอาไปปิ้งใส่หมูสามชั้นอร่อยมาก
เฮ้ย
หมูสามชั้นก็ใส่น้ำปลาหน่อย อร่อย เอาไปสักหน่อยไหมไปปิ้งหมูสามชั้น
ไม่เป็นไรมันเดี๋ยวคุณน้าไม่ได้กำไร
โอ้ไม่เป็นไรครับคุณยายเอาไว้ขายเดี๋ยวรอบหน้าดีกว่า
อ่ะ
เผื่อคุณยายทำไว้ไม่พอขาย
ไม่
มันวันนี้จะหมดอ่ะไม่พออยู่แล้วนี่
ขายดี อันนี้คืออะอะถนนอะไรอ่ะ
อ่าสี่แยกกลุ่มน้ำเต้า
สาม สี่แยกคุณน้ำเต้า
อ๋อสี่แยกบุงน้ำเต้า
ทางแยกสนามบินลูก ต้องนับถูกนะไม่ดียายนับไปครบ
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเฮงๆนะครับ
ให้ร่ำให้รวย ให้ร่ำให้รวยมาเอาสูตรไปค้าไปขาย
ค่ะ